คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาเล่นเข็มขัดริวคิให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแล้วให้ทุกคนทายว่าเข็มขัดที่ผมเล่นเป็นรุ่น SG หรือกาชาปองนะฮะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับตลับชิ้นที่1นะครับจะเป็นสีม่วงออกแนวเมทัลลิกสวยมากเลยนะครับด้านหลังตลับก็จะมีวงกลมทางด้านขวาอยู่ 2 จุดนะครับการ์ดในตลับก็จะเป็นพลาสติกอย่างดีแบบนี้เลยนะครับตลับชิ้นที่2นะครับสีก็จะดูชัดและดูง่ายกว่าอันที่1นะครับด้านหลังตลับฝั่งขวาล่างก็จะมีเขี้ยวแบบนี้นะครับการ์ดของตลับที่2ก็จะเป็นลูกครึ่งกระดาษพลาสติกนะครับเข็มขัดเส้นที่1ก็จะมีลูกเล่นประมาณนี้นะครับ ดึงการ์ดนะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนเข็มขัดเส้นที่2นะครับก็จะมีลูกเล่นเยอะมากเลยนะครับ เอนจิน แถมเปิดเพลงได้ด้วยนะฮะ ดึงการ์ดนะครับ แถมเข็มขัดสามารถเล่นเสียงพูดของนักแสดงได้ด้วยนะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้ทุกคนน่าจะพอเดาได้แล้วนะครับ ว่าเข็มขัดแต่ละรุ่นเป็นรุ่น SG หรือกาชาปองนะฮะ ใครที่รู้คำตอบก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ